ต่อเนื่องไปดูกรณีสามโรงพยาบาลใหญ่
ครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มผลประกอบการในช่วงไตรมาสสองนะฮะก็น่าจะมีการขยายตัวได้ดี
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
นะดูแล้วสัดส่วนคนไข้ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ฮะ
ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นทั้งสองส่วนนะครับ
ครับ
อ่ะสามโรงพยาบาลใหญ่ที่ว่าประกอบด้วย
อืม อ่า ก็เริ่มต้นนะครับจากตัวของบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น BCH นะครับ โดยศาสตราจารย์ดรนายนายแพทย์เฉลิมหานพานิชนะครับ ซี อี โอ ของทาง BCH เองก็เปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับ ว่าทิศทางของผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาสสองนะครับจะเติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน และก็จะเติบโตต่อเนื่องมาจากไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับเป็นผลมาจากฐานผู้ป่วยประกันสังคมที่เข้ามาในระบบเพิ่มมากขึ้น รวมถึงผู้ป่วยต่างชาติที่มีการขยายตัวอย่างโดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยในฝั่งของภาคตะวันออกกลางนะครับ หลังจากที่หมดเทศกาลรอมฎอนไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงคาบเกี่ยวไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ และนอกจากนี้ฮะยังมีการขยายศูนย์ศัลยกรรมนะครับ ด้วยมาตรฐานของพันธมิตรของเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งปกติแต่ละสาขาจะสร้างรายได้นะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทต่อเดือน ดังนั้นก็จึงมั่นใจนะครับว่าภาพรวมของปีนี้ครับจะสามารถผลักดันรายได้จากการให้บริการของโรงพยาบาลเนี่ยเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักขึ้นไปนะครับ จากปีก่อนที่มีรายได้จากการให้บริการโรงพยาบาลโดยรวมนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนั่นเอง อันนี้ในมุมของ BCH ก็คือสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นประกันสังคม อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามา
อืม
แล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่ประกันสังคม อันนี้ก็จะมีเรื่องของผู้ป่วยที่มาจากตะวันออกกลางนะครับ เพราะว่าในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยคาบเกี่ยวมา
ครับ
มันจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลของรอมฎอนนะฮะ เป็นก็ทำให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีการเดินทางเข้ามานะครับ แต่ว่าพอหมดเทศกาลตรงนี้ไปก็แน่นอนนะครับว่าจะมีการเพิ่มเข้ามาในช่วงของไตรมาสสองนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ
ในส่วนของกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS อันนี้ก็อ้างอิงแหล่งข่าวภายในบริษัทนะครับที่ก็ระบุถึงเป้าหมายการเติบโตของรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์ในช่วงสามปีต่อจากนี้นะครับก็คือระหว่างปีนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะเติบโตเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต้องบอกว่า ซี เอ จี อาร์ นะฮะสำหรับสามปีนี้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็สอดคล้องกับผู้ป่วยนะฮะที่ยังมีความหนาแน่นมากขึ้นอยู่ตลอดนะครับทั้งผู้ป่วยชาวไทยและชาวต่างชาติส่วนทิศทางในช่วงไตรมาสสองแล้วก็ช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการประเมินข้อมูลนะฮะแต่ก็ดูจากแนวโน้มล่าสุดก็ต้องถือว่าน่าจะได้เห็นนะฮะการเติบโตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทล่าสุดนะฮะก็มีมติอนุมัติให้บริษัทนั้นเข้าซื้อที่ดินขนาดสิบไร่ในพื้นที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองมูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยจะใช้สำหรับการขยายกิจการโรงพยาบาลแห่งใหม่ นะฮะ ภายใต้ชื่อโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ระยองอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ BCH ถูกไหม
อ๋ออ่าอันนี้ BCH BCH ถ้าเกษมราษฎร์ BCH BCH
อ่า โอเค
ครับ
ต่อเนื่องไปดูบำรุงราษฎร์เป็นยังไงฮะ
อ่าบำรุงราษฎร์นี่ก็ มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวจากบำรุงราษฎร์เองนะครับว่าทิศทางของผลการงานในช่วงของไตรมาสสองนะครับจะดีกว่าที่คาดการไว้นะครับเนื่องจากว่า เป็นวันเป็นเนื่องจากว่าเดือนรอมฎอนนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับในช่วงของไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันนะครับในแง่ของวันหยุดเทศกาลก็หมดไปแล้วเหมือนกันนะครับทำให้ว่าคาดการณ์ว่าผู้ป่วยจะกลับมารักษาได้ตามปกติที่มากขึ้นซึ่งปัจจุบันนะฮะกลุ่มผู้ป่วยในและก็กลุ่มผู้ป่วยนอกนะครับยังคงหนาแน่น อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับส่วนผลการดำเนินงานในช่วงของปีนี้นะครับก็เชื่อว่าจะสามารถผลักดันให้เติบโตได้กว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่มีรายได้โดยรวมนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วก็มีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านบาทนั่นเองครับอันนี้ในส่วนของ บำรุงราษฎร์อันนี้ก็มองแล้วนะครับก็คือคล้ายๆกับตัวของ BCH ก็คือเดือนรอมฎอนมันผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กลุ่มที่เป็นลูกค้าฐานลูกค้าที่เป็นผู้ป่วยจากตะวันออกกลางเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้นในส่วนสัดส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ มาในส่วนของนักวิเคราะห์กันบ้างฮะอย่างล่าสุดนะครับบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าไตรมาสสองของตัวของ BCH นะครับจะมีกำไรเติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับส่วนผลการดำเนินงานทั้งปีนะครับคาดว่าจะมีการเติบโตประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปสู่ระดับนะฮะกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับมีกำหนดคำแนะนำเป็น outperform นะครับในหุ้นของ BCH ครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทถ้าคิดเป็น upside ก็ดูเฉลี่ยประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันนะฮะในแง่ของกำไรของตัวของ BDMS นะครับก็มีการประมาณการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นนะครับโดยคาดว่ากำไรปกติของ BDMS ในปีนี้จะเติบโตประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สู่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็คาดว่าคุณภาพของกำไรเนี่ยจะหนุนในแง่ของราคาหุ้น BDMS ได้ปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่อง ก็ยังกำหนดคำแนะนำเป็น outperform นะครับหุ้นของ BDMS นะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบหก บาท ถ้าคิดเป็น upside ณราคาเมื่อวานนี้ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนบำรุงราษฎร์นะครับ BH เองก็ได้มีการปรับราคาเป้าหมายนะครับเพิ่มขึ้นสู่ระดับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับจากเดิมเนี่ยเป้าหมายเดิมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด บาทก็คิดเป็น upside ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังคงคำแนะนำเป็น neutral นะครับหลังจากที่ประเมินผลผลการดำเนินงานไตรมาสสองเนี่ยอาจจะชะลอตัวนะครับจากปัจจัยเรื่องฤดูกาลแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มั่นใจว่า ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนรายได้ให้เติบโตคือการปรับขึ้นราคารักษาค่าพยาบาลนะครับเฉลี่ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็เพิ่มเป็นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนมกราคมตั้งแต่ ปีกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยมกราก็ปรับขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลให้ ราคาค่ารักษาพยาบาลนะครับที่แท้จริงก็เพิ่มขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของโรงพยาบาลก็ดูมันทั้งสามโรงพยาบาลนะฮะ สาม บี นะครับ BCH BDMS แล้วก็ตัว BH เองก็ถูกมองในเชิงบวกทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวต้องขอย้ำนะฮะแก้ไขข้อมูลคือตอนที่รายงานในส่วนของ
ครับ
BDMS เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีเรื่องของมติบอร์ดนะฮะที่อนุมัติให้ซื้อที่ดิน สิบ ไร่
ครับ
ส่วนนี้มันเป็นของ BCH
อืม
นะที่เขาจะไป ขยายโรงพยาบาลใหม่นะครับที่ชื่อว่าเกษมราษฎร์ระยอง
ครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี หกเก้า แล้วก็เปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อือฮึ
ก็ขออภัยนะฮะแก้ไขข้อมูลสักนิดหนึ่งย้ำว่าที่ดินระยองเป็นกรณี
ครับ
BCH
อืม
ไม่ใช่ BDMS นะครับ
ครับ